ตี้รับคำท้าบ่มื้อนี้
หลับ
จับเวลานะครับผมภายในสามสิบวินะครับพี่น้องว่าห้าบาทผมจะสามารถซื้อได้อีหยังในบอนะครับ พร้อมไหมพร้อมแล้วกดเลยนะ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
แบบนักเลงนักเลงเลยครับผมมีอยู่ห้าบาทซื้อได้ป่ะครับ
ซื้อได้แต่ว่าเทน้ำออกให้แตะขวด
บ่ได้ไปไหมไปไหมเบิดเวลาก่อน อู้สามสิบห้ามันมาให้ได้เนี่ย แม่ค้าครับใจใจเลยครับผมแบบนักเลงเลย ผมขอซื้อตอนหนึ่งห้าบาทได้ป่ะครับ
ไอ้ ไอ้
ได้ป่ะครับ
มันเลยแล้ว
สามสิบสามวินาทีกี่รอบของผมนะครับผมก็แพ้ไปแล้วนะครับผมพร้อมไหม
พร้อมแล้วไปโอเคมาพี่มาพี่
เริ่มครับ
หนูมีเงินอยู่ห้าบาทหนูขอซื้อข้าวหมากได้บ่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหาบาทนี่ผิดกฎผิดกฎแล้วเลย
โอ้ห้าบาทบ่ผิดกฎ แม่จ้า
สิบเจ็ดวิแล้วสิบเจ็ดวิแล้ว
แม่จ้าหนูมีเงินอยู่ห้าบาทหนูขอซื้อบักแอปเปิลได้บ่จ้าแม่
มันหน่วยไม่บาทแล้วเนี่ย
หน่วยจักบาทแม่
หน่วยจักบาท ยี่สิบสาม
สามหน่วยยี่สิบ
โอ้ได้อยู่หน่วยละห้าบาททันอยู่
สบู่หน่วยจักบาทใหญ่
หน่วยหนึ่งแม่นบ่แม่
จ้า
เนี่ยเฮาก็ได้มาแล้วเด้อค่ะแอปเปิลห้าบาทมีเงินห้าบาทได้แอปเปิลหนึ่งลูกค่ะ
เมื่อกี้นะครับแม่เขาตกลงก่อนอยู่นะครับผมแต่ได้อยู่ประมาณยี่สิบเก้าวินาทีรอบนี้ถือว่าผมแพ้น้องปาร์ตี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หายะกับน้องปาร์ตี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ